คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนําโชค พารวยสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับ สูตรคำนวณหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับในรอบพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับเน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่หกนะครับกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับสูตรคำนวณนะครับหวยฮานอยนะครับเม็ดเดียวก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับเมื่อวานก็ให้เด่นศูนย์รูดศูนย์นะครับก็เข้านะครับผมเมื่อวานนะครับเข้าในรอบนะครับเมื่อวานเข้าในรอบปกตินะครับเข้าศูนย์หนึ่งนะครับ สำหรับสายรูดศูนย์นะครับเมื่อวานก็เฮงนะครับ สำหรับเน้นรอบนะครับก็เข้าอยู่นะครับผมเน้นรอบเมื่อวานก็เน้นให้รอบปกตินะครับคือให้เด่นหนึ่งรูดหนึ่งนะครับในรอบปกตินะครับ ถ้ารอบปกติถ้าพี่น้องเด่นหนึ่งรูดหนึ่งนะครับก็จะเข้าหนึ่งสองนะครับแล้วก็ ศูนย์หนึ่งนะครับสองเด้งนะครับเมื่อวานนะครับ นะครับก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับเมื่อวานนะครับแอดมินให้ศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับออกเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับให้เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับออกเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ แต้มเดียวนะครับ สำหรับตัวเลขที่เข้าโต๊ดเมื่อวานนะครับก็คือ ฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับผมสูตรนั้นนะครับ จะเข้าดีนะครับผมพี่น้อง สองตัวเน้นรูดนะครับจะชอบเข้านะครับผมเข้าโต๊ดด้วยนะครับผมแล้วก็พลาดยากนะครับผม อ่าก็มาดูตัวเลขเมื่อวานนะครับสำหรับเลขเด่นนะครับที่แอดมินนะครับได้ไปคือเลขศูนย์นะครับ เลขเด่นศูนย์นะครับในรอบพิเศษนะครับเป็นตัวเด่นเมื่อวานนะครับ นะครับก็จะมีเด่นศูนย์ในรอบพิเศษคือหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็หลัก หน่วยล่างในรอบ เฉพาะกิจหลักหน่วย ล่างนะครับ หลักหน่วยบนนะครับในรอบพิเศษ แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับในรอบปกติแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับในรอบปกติแล้วก็หลักสิบนะครับ หลักสิบบนนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับแล้วก็หลัก หน่วยล่างนะครับในรอบ วี ไอ พี เป็นตัวเด่นนะครับเมื่อวานนะครับของวันที่สี่นะครับจะเด่นเป็นของวันที่ห้านะครับผมจากสูตรคำนวณนะครับจากทางช่องนะครับก็เข้าดีนะครับผมสูตรนี้นะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางในงวดวันที่ หก นะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนจะมารับชมนะครับตัวเลขแนวทางนะครับก็ขออนุญาต เอฟ ซี พี่น้องนะครับย้อนไปชมนะครับในงวดวันที่นะครับห้ากรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับผมหลุดตัวไหนบ้างนะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมมาแล้วนะครับมูวันที่ห้านะครับผมตัวเลขนะครับ ตัวเลขของวันที่สี่นะครับจะเป็นของวันที่ห้านะครับก็จะมีเลขหนึ่งนะครับ เลขศูนย์นะครับเลขเจ็ดนะครับเลขหกแล้วก็เลขสาม เลขห้านะครับในหลักหน่วยนะครับแล้วก็หลักสิบนะครับเป็นตัวเด่นนะครับก็มาดูนะครับแอดมินเขาคัดลงตารางนะครับว่าเลขชุดไหนมาบ้างนะครับก็มาดูศูนย์กันนะครับศูนย์มาไหมนะครับศูนย์มานะครับ สามก็มานะครับสามมาในรอบเฉพาะกิจนะครับ หนึ่งก็มานะครับมาสามเด้งนะครับมาปกตินะครับบนสองแล้วก็ มาในรอบ วี ไอ พี นะครับปิดท้าย สำหรับเจ็ดก็มานะครับผมมาเลขเบิ้ลนะครับแล้วก็มาเลขวิ่งนะครับในรอบปกตินะครับ สำหรับหกก็มานะครับผมหกก็มาในรอบนี้นะครับ วี ไอ พี นะครับแล้วก็มาในรอบ วี ไอ พี อีกนะครับหนึ่งหกกับสี่หกล่างกับบนนะครับแล้วก็ มาในรอบ เฉพาะกิจหกเจ็ดแล้วก็มาในรอบพิเศษอีกหกแปดนะครับ สีเด้งนะครับผมพูดง่ายก็สีเด้งเลยนะครับเมื่อวานก่อนก็สีเด้งนะครับผมสำหรับหกนะครับ สำหรับห้านะครับผมเจาะได้ไม่มานะครับผมสี่มาแทนนะครับอ่าก็โอเคนะครับผมสูตรที่ แอดมินเจาะได้นะครับหลักสิบหน่วยบนนะครับก็เข้านะครับผมไม่เข้าเฉพาะเลขห้านะครับสำหรับเด่นนะครับเน้นรูดก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับเข้าในนอยรัฐบาลนะครับผมนอยแจ่มพอดีนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับก็จะมีความโชคดีนะครับผมสำหรับเน้นรอบนะครับรอบนี้ไม่เข้านะครับผมรอบนี้มาเจ็ดนะครับตัวนี้มาหนึ่งเข้านะครับผมสำหรับ วี ไอ พี นะครับให้ สามหกหกสามนะครับออกสี่หกอ่ะแต้มหนึ่งครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมพี่น้องเนาะก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ สำหรับนะครับสำหรับนะครับเกียบเข้าโต๊ะตัวไหนก็เข้าเกียบตัวนี้นะครับให้เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับผมออกเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับให้ศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับให้ไปยกรอบออกเจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์ออก เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับถ้าหนึ่งตรงนี้ก็จะได้โต๊ดนะครับผมนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับสูตรนี้ก็ถือว่าเข้าดีนะครับผมพี่น้อง สำหรับเข้าโต๊ดนะครับผมก็คือสูตรนะครับ อ่า สองตัวเน้นรูดนะครับผมเมื่อวานนะครับเข้าโต๊ดนะครับอ่าหนึ่งหกหนึ่งนะครับผม ก็โอเคนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่มีความโชคดีนะครับผมกับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับวันที่หกนะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับผมสำหรับเลขเม็ดเดียวในวันที่หกนะครับ เลขในตารางนะครับเราก็จะเจาะของวันที่ห้านะครับผมเป็นของวันที่หกนะครับก็จะมีหลักสิบนะครับผมหลักสิบนะครับ หลักสิบ หลักหน่วยนะครับขอโทษไปหลักหน่วยล่างนะครับในรอบเฉพาะกิจหลักหน่วยล่างนะครับในรอบพิเศษแล้วก็หลัก หน่วยบนในรอบปกติและก็เลขหลักหน่วยล่างนะครับ ในรอบ ปกตินะครับแล้วก็เลขหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับในรอบ วี พี วันนี้เราจะเอาหลักสิบนะครับเราไม่เอาหลักหน่วยนะครับเมื่อวานหลักหน่วยไม่เข้านะครับเราจะเอาหลักสิบนะครับหลักสิบบนนะครับหลักสิบล่างนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับมาเป็นตัวเด่นนะครับเมื่อวานหลักสิบนี้ไม่ออกนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับแอดมินก็คัดลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาชมกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับเลขในตารางก็จะมีเลขเจ็ดเลขแปดเลขสองเลขหนึ่งเลขหกเลขสี่นะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมมีสิทธิ์เข้านะครับผมนะครับ สำหรับตัวเน้นรูดนะครับผมตัวเด่นก็คือเด่นสองรูดสองนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับรูดสองเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับพิเศษนะครับก็จะเด่นสองก็จะมีสอง สองนะครับเจาะได้สอง สองนะครับ อ่า ศูนย์ สองนะครับสอง หนึ่งแล้วก็สี่ สองนะครับสี่ สองนะครับคือตัวเด่นนะครับแล้วก็ ศูนย์ สองนะครับส่วนสอง สองกับสอง หนึ่ง ลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับปกตินะครับก็เจาะให้อยู่ที่หนึ่งนะครับก็จะมีหนึ่ง ศูนย์นะครับ หนึ่ง ห้านะครับผมเจ็ด หนึ่งแล้วก็สอง หนึ่งนะครับ ตัวเด่นก็จะเป็นนะครับเจ็ด หนึ่งกับหนึ่ง ศูนย์นะครับ ศูนย์ ห้านะครับผมกับศูนย์ สอง หนึ่งนะครับ หนึ่ง ศูนย์กับสอง หนึ่งนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ขอโทษขออภัย หนึ่ง ศูนย์กับเจ็ด หนึ่งคือตัวเด่นนะครับหนึ่ง ห้ากับสอง หนึ่งนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผมพี่น้องนะครับก็ครับขอโทษขออภัยนะครับผมถ้าพูดผิดไปนะครับ ครับผมก็มาไปกันต่อนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องนะครับในรอบ วี พี จวดจ้าดเลยนะครับก็จะมีสี่ เจ็ดนะครับสี่ ห้า สี่ ศูนย์แล้วก็สี่ หนึ่งนะครับสี่ หนึ่งคือตัวเด่นนะครับผมสี่ เจ็ดคือตัวรองนะครับผมรองไว้เพื่อสี่ เจ็ดคือตัว สี่ เจ็ดกับสี่ สี่ หนึ่งกับสี่ เจ็ดคือตัวเด่นนะครับสี่ ห้ากับสี่ ศูนย์นะครับลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ เป็นอะไรวันนี้นะครับผมผมเนาะพูดผิดพูดถูกนะครับสงสัยถูกโต๊ดนะครับสงสัยแอดมินถูกโต๊ดนะครับในรอบ ฮานอยสองตัวเด่นนะครับเข้าโต๊ดหนึ่งหกหนึ่งนะครับก็จะดีใจไปหน่อยนะครับผมวันนี้นะครับเนาะ ในรอบ แม่นมากนะครับสำหรับฮานอยสองตัวนี้รูดสูตรนั้นนะครับไม่ค่อยพลาดนะครับผมพลาดยากนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับในรอบอ่า นี้ก็จะมีสอง สองแล้วก็สี่ สี่แล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะครับให้สามคู่นะครับครับผมสำหรับที่เอ็กมุนแอดมินนะครับวงกลมไว้นะครับก็สามารถเอาไปชื่นชมได้นะครับในรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผมยกรอบได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับตัวเลขที่แอดมินวงกลมไว้นะครับก็สามารถเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์ลุ้นทุกตัวนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับสามตัวรอบพิเศษนะครับตัวเด่นก็จะเป็น สี่ สอง สี่ สองนะครับตัวเด่นนะครับสามศูนย์สองนี่ลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับสามตัวรอบปกตินะครับผมได้แปดหนึ่งศูนย์นะครับตัวเด่น หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับอันนี้ลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ เมื่อวานออกหนึ่งหกหนึ่งนะครับ สำหรับสามตัว วี พี นะครับผมก็ได้เจ็ดสี่เจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งนะครับเจ็ดสี่เจ็ดคือตัวเด่นนะครับหนึ่งสี่หนึ่งก็ต้องลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดทุกชนิดนะครับผมนำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแอดมินนะครับ คิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับที่ชื่นชอบนะครับที่สนใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับกุ้งกิ้งไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ